ยังไงนะคะมัน
นิดนึงอันนี้เด้อ
แอปมากเจออาพุธหล่อแอปม
ต้องเริ่ม
เออ
าก
เออ
มัน <laughs> มันต้องเริ่มยังไงอ่ะแน่นอกอ่ะ
แอปมาก หล่อไหมหล่อไหมคะ
แม่ร้องสิแม่ร้องสิแม่เตยร้อง
นี่
ไม่ชอบไหมล่ะ
อัปเดตกันนิดนึงครับพี่ใบเตยครับตอนนี้น้องเวทมนต์เท่าไหร่นะห้า
ห้าขวบค่ะ
ห้าขวบแล้วล่าสุดนี้โอ้โหไปช่วยคุณแม่ด้วย
อุ๊ย มาด้วย
อ่ะ
โอ้ยชอบไหมคะโอ
อ้ามาทันพอดี เอ
โอ้โห้
อ
เออมานี่มานี่ลูกมา
เออสดใสมาเลยอ่ะ
วันนั่งตรงกลางแล้ว
เมื่อ
มานั่งตรง
ทู
กี้พูดยัง
กลางมานั่งมา
จ้าก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีสวัสดีท่าน
เวทมนต์สวัสดี
คุณผู้ชมหน่อย
ผู้ชมก่อน
คุณผู้ชมก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะทูจ้าค่ะ
ลูกเออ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 
โอ้โห
เออติด wireless ยังเอาเอา wireless เอา wireless แม่ได้ wireless แม่ได้เออ
อ่ะอ่ะลุกขึ้น
แล้วมานี่มานี่มานี่
มาทันพอดี
อ่ะนั่งกับคุณแม่นั่งกับคุณแม่
ตรงกลางตรงกลางกับป้าตรงนี้
เออ
ตรงกลางก็ได้
ค่ะ อ่ะนั่ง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 โอเค
เออ
ล่าสุดล่าสุดนี่คือไปขึ้นเวทีแบบเป็นเป็นเด็กฝึกงานให้คุณแม่บนเวทีคอนเสิร์ตด้วยเหรอคะ
นี่
ใช่ค่ะ
ไปทำอะไรมาเวทมนต์ไปทำอะไรมาคะไปเต้นเหรอคะ
เวทมนต์ทำอะไรมาคะนี่นี่เดี๋ยวแม่เมื่อกี้เจอป้าล่าชมป้าล่าว่าอะไรนะ
ว่าอะไรนะลูก
ป้าป้าล่าสวย
ปลาร้า
ปลาล่าสุ
เออ